สบายดีป้าลุงพอพอซองน้องมอสที่เก่าลงไงเมื่อนี้กินข้าวเที่ยงกับแกงหน่อไม้หน่อไม้สดลงไงใส่กระดูกพร้อมใส่กระดูกงัวหรือกระดูกหมูโอ้โห
แม่น้องเมียวกับน้องเมียวมากินข้าวอีกแล้ว
แม่น้องเมย์กับแม่น้องเมย์มากินข้าวแกงอยู่เพื่อนน้องมอสลงไงมื้อนี้บ่ได้แกงเพื่อนป้าเพิ่น
อย่างนี้นั่งนะ ไม่แม่
สบายดีป่ะลุง
พ่อแม่พ่อ
อืมอืม
แกงหน่อไม้สด
ก็สบายดีพี่น้อง
ขึ้นได้
อืมอืมนี่เอาบ่วงนี่ก็เอาลูก
กินข้าวเที่ยงบ่ลงไง เฮ้ยแกงน้องมอสสิว่าอิหยัง ลืมแล้วเด้
น้ำมันท่านน่ะจืดสำเนาะ
หิว
ยังคงมันอยู่
บ่ ทำไมอันนี้ก็คือจะจืดไว้ใช่ไหม
ต้องเหยียบไปซื้อบ่ลงไง
อ้อยอันแนงมันเนาะ
เรื่องของกันมาเด้อ แกงมาชุด
อืม ยังเยี่ยมซื้อ
เยี่ยมแกงจักจืดบ่จืดเลย หิวอือครับ
อืมแซ่บ
อยากได้ยังลูก
ยังไอ้เหรอ
อืมเท่าไหร่แล้วอีล้อน่ะ น้องมัดอันมาหันกินบ่น้องมัดเนี่ย
เอากินกิน
ยังลูก
เสพหน่อยโซ่ลงไง
กินพอหักปะ กินพอหักตารางปะ
เออไปกินน้ำพอเร็ว เออ มาไอ้ลงมา ลงบ่ ปะมามา ไอ้พาลงมา อืมเสพลงไง
อืม แกงมืออะไรก็แซ่บ
<laughs>
แกงมือหนึ่งก็แซ่บ
มาฮอดว่าแม่น้องมิวหายห่วย
มันมีแบ็คลูก
ผมอยู่ผู้เดียวอีบ่เชียวตะงองตะงองตะงองอยู่ มาแล้วป้าบ่าวเสียงเราเห็นผัดเห็นนั่นผู้แสผู้สาวน้ำไหนนะ
โอ้ยเสพหน่อยโซ่ลงไง
ฮะ
เปิดทำ
มันบ่มีแบท
นี่เลย
ไม่จูบบ่ลูกบ่ ไม่จูบไม่บ่นี่
อืม
เออ
อืม
เออเอาบ่
พักทองเอาบ่พักทองนั่น
ใช่ไหม เสีย
เออแม่แล้ว
ไม่
เขาเขาเจ้าปลูกเออหลายหลายเลย
เอา เอาเชีย นี่แม่
เห็นหวานกินนะสุ
เขาเจ้าบ่เหมือนเฮา
ดกกระโดดกระเดะเขาปลูกนะ
อืม เขาได้แนวในมันอัน
โอ้มันสกอนมันห่อนบ่
แซ่บ
หน่วยใหญ่
ก็หย่อน
อืม เขาก็เหนียวเหนียว
แข็งเลยแบบ
แซ่บบ่ลูก
หวาน
หวาน อีกบ่นี่เอาบ่มันสิจูบไหมนี่เดี๋ยวตอนไหม มันอุ่นเขาเย็นได้เหรอ
เดียวเลย ติดมือขนาดเลย
นี่ก็ เขาเย็นอุ่นเขาเย็น เอาเบิ่ง เอาเยอะ
เฮ้ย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  เก่า
น้องเยี่ยม
อืม
บอกมาปีนกองไฟ
หืม
ครับครับครับ
ร้องเพลง
ปกติผู้สาวเขาบ่เห็นตอนกระดูกได้
มาตีกอง
เอานะ
บอกว่าตีกองไฟเด็ก
ต้องให้ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าคือป้าเนี่ย
เออคือวางไปเกี่ยวข้าวดำหน้าวางไปดำหน้าเนาะดำหน้าจ้างบ่เรื่องไงน้องมอสก็ไปน้องเยี่ยมน้องมิวก็ไป
เฮ้ย
ไปฮอดยามกินข้าวดำหน้าไปเมื่อฮอดยามกินข้าวเพราะว่า ผู้ผู้ว่าบัดนี้น้องเยี่ยมน้องมิวบ่บ่แห้งกระดูกกูลงบ่แห้งบ่แห้งกระดูกไก่กินนะฮะกินโต๊ะซีนแม่กับสดน้ำทุกคนโอ้ยอยากหัวกันตอนนั้นนะ
กินแต่น้ำบ่
กินตั้งแต่น้ำครับ ซีนตอนนั้นติดกระดูกเพิ่นก็บ่กินได้อายผู้บ่าวน้องเยี่ยมน้องมิวน้องมอสผู้บ่อายผู้บ่าวน้องก็ทื่นเจ้า ดูไก่แกงไก่เนาะทั้งแกงไก่ทั้งต้มไก่เพิ่นบ่กล้าเห็นน้องเยี่ยมน้องมิว
ยักแหละไม่ต้องเยี่ยมน้องเย็นเป็นแมวอ่ะน้องมดไอ้ายบ่เศร้าคือบ่กินคือกันนั่นแหละ
ป้าโต เห็นผู้สาวแต่ว่ายังกินแซ่บเว้า
อืมโอ้ยมัดห้อยอิ่มค่ะไว้ไว้บ่ขาดเลย
อืมน่ะ
กินอยู่ไส
พี่มันเกี่ยวเขา
กินมันเกี่ยวเขาฮะ
แม่นบ่
พันพังกัง
แม่นบ่
เอาไปมาอิ่มกว่าพวนอ้ายผู้บ่าวอยู่ครับนะ
ว้าตัวนึงเยี่ยมบัดสดแต่น้ำ
ถึงน้องเยี่ยมเผาน้องมดแล้วก็ลุง
<laughs> กินข้าวนี่คลิปนี้เผากัน <laughs> ลงนี้
น้องมดเผาน้องเยี่ยมน้องเยี่ยมเผาน้องมดอยู่นี่แหละ
เผาไปเผากันมา
แม่น
เป็นยังแสบมั้ย
แต่อันตื่นมาแล้วอย่างงอแงแน่
พันแล้วพัน งูพันขึ้น
อันแห้งบ่ลูก
เป็นยังได้แซ่บบ่แกงหน่อไม้
งูกับ
แพ้
แซ่บแซ่บ
งูก็ถอย
มาแซ่บอยู่
ถึงเวลาแล้ว
ผู้ชายถึงหาแล้วสิบ่แกล้งกิน
อืม พอแล้วลูก ลองชิมน้ำก็ได้ลูกเด้อ
อือหือ
อืม
โอ้ย
เขาเนี้ย
มื้อนี้สร้างมาเขาเขายังก็สีหนาบ่
แม่น แต่ที่หนายันพ้นสาดเขาของน้องมด
สี มาเขาสีหนาให้เมื่อคืนนี่นอนเย็นเย็นลงเลย บ่ได้เย็นดอกหนาวเมื่อคืนเนี่ยเย็น
แต่
หันเห็นผู้สาวอยู่บ่น้องมัด
บ่น้องเยี่ยมพุ่น หากว่านอนรับสนิทว่าซั่นม่วนบ่น้องเยี่ยมไปจะได้นอนคืนแรก
มาชุดแรกของเมื่อดุ
หูเมื่อดูบ่อันนี้คือกันหูเมื่อดื้อแม่นหูเมื่อหูเมื่อดูคือกัน
จะได้ลูก มาเยอะมาพักมือนะ
โอ้แซ่บน้อยกินมื้ออื้อบ่ พี่นาแหละลงขึ้นกับข่อยปลูกบักอื้ออยู่นะ น้องบี้
เออ โดยโดย
เฮ้ย
อืม
จะมักบักอื้อน่ะ
อืม
โดยโดยโดย
อืม
ปลูกง่ายดอก
ยังไง
ที่ไร่ก็ได้ทั้งแพง ให้เงาะแงะก็ยังแพง
ไปหาทามัน ชวนหน่อไม้บ่
มันจันมุก
ผู้บ่าวหัวยุ่มๆอยู่
อืมอืม สุดด้วย
ฉันไปคุ้มเขา
ยังเหาะยังเหาะ
ขายใหาย
แม่นบ่คุ้มบ่ได้แล้วอย่าแกล้งนะ
ยังเหาะอยู่
เอาไปคุ้มบ่นี่นะ
ไปคุ้มเอา
ไปคุ้มมาได้เนี่ย
บ่มีบ่มีก็จะให้เขาเก็บไว้บ่
อืม
อืมเย็นตรงนี้
โหดขนาด
ไปคุ้มเลย
ไปคุมผู้บ่าวเฮ้ยผู้คุมผู้เฒ่าน่ะยอมแล้ว เขาหยอกคือได้ไปลงไง เขาเจ้าว่าน้ำไม้ก็เบิดแล้ว แต่ว่าฉันเจ้าอยากได้ฉันเจ้าก็หาเลาะเบิ้งว่าสิเก็บอันให้เราเขาเจ้าว่า
กินหรู
เอาเอาเออเอา
เลื่อนลูก
เอาเอาอืมอืมอืม แถวยันดีแท้ น้องมอสจะยันไห้ยันไปกินกระดูกยันไห้อยู่
อ๋อ
เดี๋ยวป้าป้าจะกินเบิดก่อน
กระดูกเบิดอะไรเฮ้ย
กินซะ
มา มา
โอ้ศพแตกเว้ย
อืมเดี๋ยวเรา หาทางโดน
เห็นเลยเลย จะได้กะมีแต่ว่า ตอนละไม้มันแหวนฮะ
บอกเรื่อง
น่ะ
นี่คือหน่อไม้เนาะ
อืม
ยังคมอยู่เนาะ
แล้วหูคมเลย อืม ไม่เป็นไร เป็นไรแหง
เป็นไงแซ่บบ่เบิดเลยตายีตายี
อืม
เอาไม่เขา ป้าก็กินเขาเต็กมือ จำกันกับเด็กน้อย
โอ้ศพยังคือแตกว่ะ กินตำบักม่วงแล้วก็สิขักเสือกม่วง
พ่อแม่แม่
มันปล่อยบ่ลูกบ่โอ้ยเมื่อนี้แต่เฮิงเดี๋ยวก่อนเอ้า กินเนี่ยลูก ตอนใหม่บ่
เอ้ย
เฮ้ยอือบ่มีลูก อือเบิดแล้ว
เมื่อแล้วอึนั่น
อือน้อยเดียวหนึ่ง ตอนใหม่เนาะ
ขึ้นขึ้น
โอ้ยบักผิงบ่กินน้ำเพชร
อ๋อยาเสียหาย
โอ้แซ่บน้อยจะกินพริกปะลุงเอ้ย
มากินได้เนี่ยเจ้าลูก
จัดจัดแต่ปืนนี่แม่จักหมาก
อืม เล็บ
เพชร ลูกข่อยให้หูจักหัวเพชร
บักบักแตก บักแตก
อืม
เป็นเลยสั่งแล้ว มันจะเบิดกับเธอเดียวเลย
ทางนะบ่
อืม
ตามเลย
ถ้าจะสร้างแล้ว
ข้าวเขียว
ยังบ่ได้จงให้อยู่บ่
อืมบ่จงให้ก็ได้
เอาละเดี๋ยวน้องมัดนะ จะนั่งน้องน้องมัด
อืม
ต้องหายทำให้เลยนะ
กินกินกิน ฮอนนี่น้องมอสจะขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสในเด้อปะลุง พบกันคลิปหน้าปะลุงสบายดีเสบหน่อยมัน <laughs> ดึงผมน้องมอสเมื่อกี้นี่เลยว่าไว้แหน่ปะลุงขอโทษขออภัยหลายๆปะลุง